องนกยูง
ไม่แย่งไม่แย่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับจอดด่วนอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้จอด
ป้าแตนจอดซื้ออะไรครับ
ป้าซื้ออะไรคะ
ไปก็ซื้อสมตี
ส้มตีนนะครับส้มตีน
ทำไมโทรศัพท์เอาเบอร์
ป้าจะซื้อนี่นะคะส้มตีนโคขุนค่ะ
อยู่ที่โพนยางคำนะครับโพนยางคำ
นี่นะคะทุกคน เพราะว่าป้าอยากกินส้มตีนนะคะ
บลงกระซังด้วยขอสีลง
ลงไปโหลด
นี่เราจะลง ป้าลงไปดู
ปักลงไปเบิ่ง
นี่นะคะมีส้มตีนส้มเนื้อส้มจูอะไรคือส้มจู
เอาไปให้ทายก่อนทายที่หลังกันเลย
ทายทายโอ้
หม่ำคืออะไรอ่ะ
เอาสีลงไหม
ลง
ยังรักกันสนุก
โอ้แล้วคนซื้อสมตีนกัน
เอานาทีหนึ่งว่าอะไรหรอก
นี่นะคะ ป้าจะกินส้มตีน
ไม่ พ่อให้ว่าได้ส่ง
นาย Channel นะครับ ป้า
โอ้ยขนาดส้ม
ร้านนะครับ
แบบนะครับ
อย่าบังเด้อ อย่าบังเด้อ
โอ้บักอามดองก็มี เอากี่บาท เอา100 คุณมี100
300ค่ะ
300ครับ โอ้ส้มมะขามก็มีแม่มะขามดองไหนดีกว่า
ตอนนี้ป้าก็กำลังจะซื้อส้มตีนนะคะเป็นส้มตูนเอ้ยเป็นส้มตีนของวัวยางคำนะคะทุกคน โอ้ยมีบิ๊กจิกเลย อ่ะ ทุกคนมันย้อนแดดนิดนึงนะ โอ้มันสุดยอดเลยวันนี้ แบบนี้เป็นไงคะทุกคนโอ้ไม่ชัด ไม่ได้
เดี๋ยวแจกยูทูบเบอร์นะคะส้มตีน ยูทูบเบอร์คนก็ต้องกินตีนด้วยกันนี่แหละ
โอ้ยทุกคนโดนสองคนนี้บังหมดเลยเนี่ย
เราจะพายูทูบเบอร์กินตีนกัน
ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
คนต้องมานั่งกินตีน
โอเคครับเราไปต่อกันครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
บังคนไว้บังคนไว้บังคนไว้